โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ลงทุนในหุ้น Deep Value คนที่ลงทุนแบบ VI มายาวนาน และลงทุนแบบ focus หรือเน้นถือหุ้นหลักๆไม่เกิน สิบ ตัว หรือไม่ก็ไม่เกิน ยี่สิบ ตัว ในกรณีที่พอร์ตใหญ่มาก ในที่สุดแล้วก็มักจะมีสไตล์เฉพาะที่จะถือหุ้นบางแบบมากเป็นพิเศษ เช่น หุ้นซุปเปอร์สต็อก หุ้นแนวเติบโตเร็ว หุ้นตัวเล็ก หรือหุ้นปันผล เป็นต้น ส่วนตัวผมเองนั้น มาถึงวันนี้ผมคิดว่าตนเองเน้นอยู่ สอง แบบ นั่นก็คือหุ้นซุปเปอร์สต็อกและหุ้น Deep Value หรือหุ้นที่ “ถูกมาก โดยที่หุ้นซุปเปอร์สต็อกนั้นเป็นหุ้นกลุ่มแรก ๆ ที่ผมถือย้อนหลังไปเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ในช่วงที่เศรษฐกิจไทยโตเร็วมาก และมีธุรกิจ “สมัยใหม่” จำนวนมาก เกิดขึ้นมาแทนที่ธุรกิจแบบดั้งเดิม และบริษัทหลาย ๆ แห่งเติบโตขึ้นมาก กลายเป็นซุปเปอร์สต็อก อย่างไรก็ตาม ย้อนหลังไปประมาณน่าจะเกือบ สิบ ปี ประเทศไทยเริ่มโตช้าลงมาก หุ้นซุปเปอร์สต็อกใหม่ ๆ แทบไม่มี การลงทุนของผมก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นการซื้อหุ้นที่เรียกว่า Deep Value Stock หรือ D-VI หุ้นที่จะเรียกว่าเป็น Deep Value นั้น จะต้องเป็นหุ้นที่ราคาหุ้นต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานของบริษัทมาก ซึ่งจะทำให้หุ้นมี Margin of Safety หรือส่วนเผื่อความปลอดภัยสูงมาก ซื้อแล้วโอกาสขาดทุนถ้าถือไปหลายปีจะมีน้อยมาก ซึ่งนี่ถ้าฟังดูผิวเผิน ก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็เหมือนหุ้น VI ทั่วไป ใครจะไม่อยากซื้อหุ้นที่มีราคาต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานมากๆ ประเด็นก็คือจริงๆแล้ว VI ส่วนใหญ่นั้นน่าจะไม่ได้ชอบ D-VI แม้ว่าราคาหุ้นจะต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานมากกว่าหุ้น VI แบบอื่น รวมถึงแบบซูเปอร์สต็อก เหตุผลก็คือ D-VI มักจะเป็นหุ้นที่โตช้าหรือไม่โตเลย ซื้อไปแล้วถ้าไม่มีคนสนใจมาเล่นหรือมาซื้อต่อ ราคาหุ้นก็ไม่ไปไหน บางทีกลับลดลง ที่จะได้จริงๆก็อาจจะเป็นแค่ปันผลเป็นหลัก ซึ่งอาจจะไม่คุ้น นอกจากนั้นโอกาสที่จะได้แจ็คพอต คืออยู่ๆหุ้นก็มีคนมาเล่นหรือมาปั่นแบบหุ้นเก็งกำไรก็แทบไม่มี พูดง่ายๆ มันเป็นหุ้นที่น่าเบื่อมาก ประเด็นสำคัญมากอีกข้อหนึ่งก็คือ การกำหนดว่าหุ้นตัวไหนเป็น Deep Value นั้นขึ้นอยู่กับการประเมินมูลค่าที่แท้จริง ซึ่งเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ยากมาก และนักวิเคราะห์แต่ละคนก็อาจจะประเมินได้แตกต่างกันมาก บางครั้งสุดกู่ โดยเฉพาะหุ้นที่โตเร็วมากนั้น มูลค่าที่ประเมินได้สำหรับนักวิเคราะห์หรือ VI แต่ละคนอาจจะต่างกันได้เป็นหลายเท่า ดังนั้นการบอกว่าหุ้นตัวไหนเป็น Deep Value จึงอาจจะมีความแตกต่างกันมาก นอกจากนั้นราคาจะต้องต่ำกว่ามูลค่ากี่เปอร์เซ็นต์ ถึงจะเรียกว่า D-VI เพื่อที่จะแก้หรือบรรเทาปัญหาของการประเมินมูลค่าพื้นฐานที่แท้จริงของกิจการให้แม่นยำนั้น เบนเกรแฮมเสนอว่าเราควรใช้มูลค่าของทรัพย์สินที่มีการเปลี่ยนแปลงน้อย แทนที่จะใช้กำไรหรือกระแสเงินสดของบริษัท เพราะทรัพย์สินนั้นอาจจะมีราคาตลาด หรือมีพันธะทางกฎหมายรับรองที่แน่นอนกว่าเรื่องของกำไรของกิจการที่ขึ้นอยู่กับปัจจัยสารพัดที่ไม่แน่นอนและคาดการณ์ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์สินที่มีสภาพคล่องสูง หรือเป็นทรัพย์สินหมุนเวียน ก็จะมีความแน่นอนในเรื่องของมูลค่ามากกว่าทรัพย์สินถาวร เช่นพวกโรงงานหรือเครื่องจักรมาก การตีมูลค่าของหุ้นหรือบริษัทที่ปลอดภัยสำหรับเบนเกรแฮมก็คือ การนับเฉพาะทรัพย์สินหมุนเวียนที่มีตัวตนของบริษัท และตัดสิน ตัดพวกสินทรัพย์ถาวรทั้งหมดทิ้ง คือให้มูลค่าเป็นศูนย์ เขามีความคิดว่าถ้าธุรกิจไม่ดีผลิตสินค้าแล้วขาดทุน และต้องเลิกบริษัท โรงงานและเครื่องจักรก็มักจะไม่มีค่าอะไร ยกให้ฟรี ก็ยังไม่มีคนเอา ในส่วนของหนี้สินนั้น มูลค่าหรือต้นทุนที่แท้จริงนั้นถูกต้องอยู่แล้ว บริษัทเป็นหนี้เท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหมุนเวียน หรือหนี้สินระยะยาวก็ตาม ดังนั้นในการคำนวณมูลค่าทั้งหมดของบริษัท ก็ต้องเอาทรัพย์สินที่มีมูลค่า คือเฉพาะทรัพย์สินหมุนเวียน เช่นเงินสด และลูกหนี้การค้า ตั้ง ลบด้วยหนี้สินทั้งหมด เขาเรียกตัวเลขนี้ว่า Net-Net ซึ่งเป็นตัวที่บอกว่านี่คือมูลค่าพื้นฐานที่จะไม่มีทางต่ำกว่านี้ และถ้าราคาหุ้นต่ำกว่านี้มาก เช่น แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็มี Margin of Safety สูง อย่างไรก็ตาม ในความเป็นจริง หุ้นที่เข้าข่ายถูกแบบ Net-Net นั้นมีน้อยมาก และจะเป็นหุ้นตัวเล็กที่มีสภาพคล่องต่ำ ยกเว้นก็เฉพาะในช่วงวิกฤตรุนแรง เช่นในยุคของเบนเกรแฮม ที่หาหุ้นแบบนั้นได้เต็มไปหมด ในตลาดหุ้นไทยนั้นไม่ต้องพูดถึง ผมเองไม่ได้มองหาหุ้น Net-Net แต่เราอาจจะมีหุ้นที่ใช้หลักการที่กล่าวถึงมาประยุกต์ใช้ได้ หุ้นที่ผมคิดว่าเป็นหุ้น Deep Value กลุ่มหนึ่งนั้น คือหุ้นที่มีทรัพย์สินที่มีราคาตลาดที่ค่อนข้างแน่นอน คำนวณได้ และขายได้จริง ลบด้วยหนี้สินทั้งหมดที่ใช้ในการได้มาของทรัพย์สินนั้น นั่นก็คือทรัพย์สินสุทธิแบบ Net-Net ที่ใช้ในการประเมินมูลค่าหุ้นส่วนหนึ่งของบริษัท หากมีทรัพย์สินดังกล่าวมากกว่าหนึ่งชิ้น เราก็นำมารวมเข้าเป็นมูลค่าทั้งหมดของบริษัท นี่เป็นวิธีที่เราจะได้มูลค่าพื้นฐานที่แท้จริง ใกล้เคียงกับความเป็นจริง และเป็นแนวที่อนุรักษ์นิยมมาก นั่นก็คือถ้าผิดก็จะเป็นการผิดที่ตีมูลค่าพื้นฐานต่ำเกินไป ทรัพย์สินที่มีค่าราคาตลาดและสามารถขายได้ในราคาใกล้เคียงกับราคาที่ผมพูดถึง ก็คือหุ้นจดทะเบียนที่อาจจะเป็นบริษัทลูกหรือบริษัทร่วม หรือแม้แต่หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ที่บริษัทถือเพื่อการลงทุน โดยที่ราคาของหุ้นแต่ละตัวนั้นไม่ได้เป็นราคาที่ผิดปกติ เช่น เป็นราคาที่อาจจะมีการเก็งกำไรสูงมาก หรือเป็นราคาที่น่าจะมีการปั่นหรือ corner หุ้นไว้ ซึ่งก็มักจะเห็นได้จากค่า PE หรือค่าอัตราส่วนอย่างอื่นที่สูงลิ่วแทบเป็นไปไม่ได้ หุ้น Deep Value ที่เป็นการถือหุ้นโดยบริษัทอื่น โดยที่ไม่ได้เป็นการที่เพิ่งจะออกมาซื้อออกมาซื้อเลยนั้น หลาย ๆ บริษัทก็ต้องถือว่าเป็น Holding Company ที่มักจะเป็นบริษัทเก่าแก่ที่อิ่มตัวมานาน และขยายตัวโดยการลงทุนในธุรกิจใหม่ที่มักจะมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจเดิมอยู่บ้าง อย่างไรก็ตาม การเติบโตโดยรวมของบริษัทก็ช้าลงมาก แทบจะหยุดโดยเฉพาะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และนั่นทำให้นักลงทุนแทบจะเลิกสนใจ ส่งผลให้ราคาหุ้นไม่ไปไหน และทำให้ราคาหุ้นต่ำกว่าพื้นฐานมาก กลายเป็นหุ้น Deep Value สิ่งที่ผมมองหาในหุ้น Deep Value แบบนี้ก็คือ ผมอยากได้ปันผลที่ค่อนข้างดี คือไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และมั่นคง ผลประกอบการโดยรวมมีความสม่ำเสมอของกำไร มองย้อนหลังไปอย่างน้อย สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา โดยที่ค่า PE ปกติไม่ควรจะเกิน สิบถึงสิบห้า เท่า ทั้งหมดนั้นเป็นไปได้ เพราะว่าทรัพย์สินคือหุ้นที่ถือนั้นเป็นทรัพย์สินที่สร้างรายได้ และมีกำไรที่มั่นคง และจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอ และสุดท้ายก็คือ ผมหวังลึกๆว่า วันหนึ่งอาจจะมีคนสนใจที่จะเทคโอเวอร์หรือซื้อหุ้นทั้งหมด และจ่ายราคาที่สูงกว่าราคาตลาดอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือโบนัสที่เราอาจจะได้จากการลงทุนในหุ้นนั้น และบ่อยครั้งมาก หุ้น Deep Value มักจะไม่มีเจ้าของ เพราะถ้ามีเจ้าของ เขาก็มักจะไม่ปล่อยให้หุ้นตกต่ำจนเป็น Deep Value ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร